หากคุณเป็นคนหนึ่งคนที่มีบาดแผลในหัวใจคุณเป็นคนหนึ่งคนที่มีความกลัวในชีวิตคุณอยู่ภายใต้ความสิ้นหวังคุณอยู่ภายใต้โรคซึมเศร้าคุณไม่อยากที่จะอยู่ต่อไปคุณเคยมีความคิดที่อยากจะปลิดชีวิตของตัวเอง ผมอยากหนุนใจ ให้คุณตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์พระองค์แสนดีและพระองค์สามารถช่วยคุณได้ หมอบรรเทาอาการคุณได้แต่พระเยซูคริสต์นั้นจะเป็นผู้ที่จะเยียวยาในรากของวิญญาณในระดับที่เกิดขึ้นจากจิตใจของคุณจริงๆหาที่ที่สงบ หลับตาและยกมือขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ แล้วตั้งใจอธิษฐานว่าตามผม ประโยคต่อประโยคตั้งแต่ต้นจนจบ พร้อมนะครับ อธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเป็นคนบาป ลูกเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ทรงยอมตายบนไม้กางเขน และฟื้นขึ้นมาในวันที่3เพื่อยกโทษบาปให้กับลูก ลูกขอตัดสินใจ ติดตามพระเยซูคริสต์ ไปจนถึงชีวิตนิรันดร์ ขอประกาศด้วยปาก และเชื่อด้วยใจ ว่าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของชีวิตลูก ขอฟ้าสวรรค์เปิดออก ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสด็จลงมา ประทับอยู่กับลูก เติมลูกให้เต็ม นำสันติสุข ที่โลกนี้ให้ไม่ได้ นำความรัก ที่ไม่เคยได้จากใครในโลกนี้ เข้ามาในหัวใจของลูกณบัดนี้ ลูกเป็นลูกของพระเจ้า ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ให้ท่านหลับตาไว้ก่อนนะครับ ผมจะอธิษฐานสั่ง ให้ความคิดหรือวิญญาณแห่งการอยากฆ่าตัวตายวิญญาณแห่งซึมเศร้านั้นถูกขับออกไปจากชีวิตของท่าน ให้ท่านยกมือขึ้นมาสู่ฟ้าสวรรค์และให้ท่านหลับตานะครับ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าลูกขอสั่ง ให้วิญญาณแห่งความตายวิญญาณแห่งความสิ้นหวัง วิญญาณที่ครอบงำความคิดของคนที่อยากฆ่าตัวตายทุกคนในประเทศไทยที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ ลูกขอสั่งในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์จงออกไปจากคนของพระเจ้า และเราขอสั่งในพระนามพระเยซูวิญญาณที่ตามมาจากบรรพบุรุษ วิญญาณที่เขาเคยกราบไหว้บูชาผ่านรูปเคารพวิญญาณของขลังอาคมอำนาจมืดต่างๆที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าณบัดนี้ในนามพระเยซูคริสต์ลูกสั่ง ขอให้มันถูกขับออกไปเราขอผูกมัดมันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ที่มันจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนเหนือพี่น้องทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ได้ ขอสวรรค์เปิดออกณที่บ้าน ของพี่น้องทุกคน และขอพระวิญญาณของพระเจ้าเทลงมาสวมทับพี่น้องทุกคนณบัดนี้ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระโลหิตอันประเสริฐนั้นชำระความคิดอารมณ์ความรู้สึกในชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปวิญญาณต่างๆที่พยายามพูดในความคิดของเขาที่บอกว่าเขาไร้ค่าที่บอกว่าเขาไม่คู่ควรกับการมีชีวิตอยู่เจ้าจงออกไปเจ้าวิญญาณแห่งการมุสาเจ้าวิญญาณแห่งความตายเจ้าจะต้องถูกปิดปากขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เผาเอาแกบในชีวิตออกไปในนามพระเยซูบาดแผลลากขมขื่นที่เกิดขึ้นจากการถูกกระทำโดยมนุษย์ณบัดนี้ขอแกบนั้นถูกเผาและถูกชำระถูกล้างออกในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาในบ้านเทลงมาในครอบครัวเทลงมาในหัวใจของเขาขอพระองค์ทรงเคลื่อนหัวใจของทุกคนที่ฟังวิดีโอนี้อยู่ให้เขาตัดสินใจเป็นคริสเตียนที่แสวงหาพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานและตัดสินใจสามัคคีธรรมที่โบสถ์ใกล้บ้านของเขาเราขอบคุณพระเจ้าลูกขอฝากพี่น้องทุกคน ที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ แล้วขอยกวิญญาณแห่งความตายวิญญาณแห่งการอยากฆ่าตัวตายออกจากประเทศไทยถูกยกออกณบัดนี้ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ลูกขอประกาศชัยชนะเหนือย่านฟ้าอากาศของประเทศไทยอิทธิเทพศักดิเทพต่างๆที่คนไทยนั้นกราบไหว้บูชาณบัดนี้ถูกยกออกในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าถูกขับเคลื่อนออกในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถึงพี่น้องทุกคนที่ได้ดูวิดีโอนี้และได้อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผมหนุนใจให้คุณนั้น inbox เข้ามาในเพจ Bright Romance และใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ Line ID อำเภอตำบลของคุณเพื่อที่ทีมงานของเรานั้นจะส่งคุณเข้าไปสู่คริสตจักรท้องถิ่นใกล้บ้านคุณเพื่อที่คุณนั้นจะได้พบความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของพี่น้องคริสเตียนและเพื่อที่คุณจะรับการเยียวยารักษาโดยการเข้าไปถูกสร้างและผูกพันตัวกับคริสตจักรของพระเจ้า และถึงพี่น้องทุกคนที่ได้รับการปลดปล่อยผ่านคำอธิษฐานอยากให้คุณนั้น inbox เข้ามาพิมพ์คำพยานของคุณเข้ามาหนุนใจทีมงานของเราว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่คุณนั้นได้รับคำอธิษฐานนั้น